สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมต้องมีภารกิจสำคัญในการทำงานนะครับ แต่ก่อนที่จะทำงานก็ต้องมาถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวทุกคนจะคิดถึงผม นี่เดี๋ยวผมมา มา Academy ขออนุญาตเรียกว่า Academy นะครับ แห่งหนึ่งกลางกรุงกทมนะครับว่าวันนี้เรามาดูน้องๆว่าน้องๆทำอะไรกันนะฮะ ตัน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  ฮะ หายไปไหนวะ อ้าว อยู่ไหนกันวะ อ้าว ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นทำอะไรกันอยู่เนี่ย ทำอะไร
แอบแซ่บครับ
กินข้าวเหรอ ไม่กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อืม
ฮะ
ไม่ครับ
ทำไมไม่กินก๋วยเตี๋ยว
หลายวันแล้วพี่ออส
ทำไม ทำไมบ้านเมียเขามีแต่ก๋วยเตี๋ยว
เพราะว่ามีคนชอบก๋วยเตี๋ยวครับอยู่ในบ้านนั้น
อันนี้กินยังเนี่ย
กินแล้วครับนี่
อ๋อกินแล้ว
ข้าวซอยไก่
อ๋อ เอ้ย ลืมไปว่ามีข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ตู้เย็นอยู่
มีซอยไก่
เป็นไงเมื่อวานนี้ครับ ไปเยี่ยมสาวน้อย ให้กำลังสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นยังไงบ้างครับ
มวลกรุบครับผมแล้วทุกคนเป็นกันเองมากๆเลยครับผม
เออแล้วแล้วแล้วเป็นไงบ้างไอ้อะไรวะ ร้องเพลงบนเวทีอ่ะ
ขายของสิครับพี่ออส
ร้องเพลงบนเวทีเป็นไง กินเลย กินได้เลยคุยได้ร้องเพลงบนเวทีเป็นไง
ก็ตื่นเต้นมากครับคือ พี่น้องเข้าใจความรู้สึกกับ คนตื่นเต้นแบบว่าคือด้วยความที่แบบว่าเป็นหมอลำวงที่เราแบบว่าเคย สมัยเรียนแบบว่าเคยแบบ
อืม
เคยไปเบิ่งเพิ่นตอนที่เพิ่นอันมีละครเรื่องดาวจรัสฟ้านั่นไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
แมน
อ่า
แบบคือผมตามไปตั้งแต่อุบลนะครับรถมอเตอร์ไซค์เด้พี่ออดไปยโสธรแม่นครับ
เหรอ ดาวจรัสฟ้ามีมีสองเวอร์ชันนะ
แมน
เวอร์น่าจะ
เวอร์ชันล่าสุดไหม
อ่าเวอร์ชันล่าสุดอืม
แมนเพราะว่าถ้าเวอร์ชันเก่ามันโดนแห้ง
อืม ไออะไรวะตอนแรกตอนแรกพี่ก็นึกคิดว่าจะ ตอนแรกก็บอกให้ฟอสเตรียมเพลงเอาไว้เผื่อได้ขึ้น sound check
อืมใช่ครับ
ฟอสก็ตกใจพี่ออสทำไมต้องขึ้น sound check ด้วย ทำไมตอนแรกไม่รู้เนาะว่า
ตอนแรกไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่า sound check ของสาวน้อยเป็นแบบไหน
แมนบ่บ่ฮู้ว่าชา sound check ของเพิ่นเนี่ยมันเป็นแบบ
เออ
ประมาณใดจังซี่นะครับ
เออปกติผู้อื่นก็ร้องข้างล่างก็ได้
อ่า
ร้องหลังเวทีก็ได้มาขึ้นร้องบนเวทีก็ได้อะไรประมาณนี้
ใช่ เออเออแมนครับ
แต่พอเห็น sound check สาวน้อยก็เอ้ยตกใจนิดนึง
ก็ตกใจนิดนึงครับกับก็คือเป็นเรื่องเป็นราวเลย
คือตอนที่พี่บอกไปไปข้างเวทีกันทำไมไม่ค่อยอยากไป ทำไมไม่ค่อยอยากไป
<laughs> มาตอนตอนไหนนะครับ
ตอนตอนที่ sound check อะบอกไปบนเวที
อ๋อ ก็หมายถึงว่าเกรงใจเพิ่นซื่อๆครับแบบว่าบ่
อืม
แบบย้านเพิ่นเฮ็ดงานอิหยังซี้นะครับ
อ๋อ
ในความคิดเรา
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีตลกชื่อดังยืนประกบไปด้วย
<laughs> ใช่ครับ
ใครเหรอ
พี่คำมอดพรคุณเดชครับ
<laughs> รู้จักใช่ไหม
<laughs> รู้จักครับโอ้ยไปสิบ่รู้จักครับพี่ออด
เออเออ เออเออพี่คำมอดเรียกพี่พี่สบพี่สบตาพี่คำมอดพี่คำมอด ตอนเขาเข้าใจว่ามาออดิชั่นแต่ยายเวอร์น่ะมาเฉลย
ครับ
ยายเวอร์ก็คือรู้เนาะยายเวอร์คนไหน ยายเวอร์ที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงอ่ะอ่าบอกว่าเคยมาเฉลยว่าเนี่ยเคยเห็นอยู่ในระเบียบอะไรประมาณนี้เขาก็เซลเซลเซลกันไปก็ได้ร้องเพลงบนสาวน้อยเวทีสาวน้อยนะครับ
อ่าอ่าครับ ใช่ครับ
อะไรนะ
ไม่ต้องขายขำ
เออไม่ใช่คำหรอกตื่นเต้นตื่นเต้นอื
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับทุกคนเพราะว่าเตรียมตัวแบบนี่ลองอยู่นี่แต่ว่าร้องก่อนไปนะตั้งสิบเพลงได้เตรียมเตรียมไปว่าจะเอาเพลงไหนดีเอาเพลงไหนดีพอไปถึงหน้างานก็เลยไปเลือก
ม อ่าอ่า
เอ่อสัญญาคำชะโนดครับ
เออเพราะว่าหมอลำอ่ะเขาจะมีเขาจะรู้กันอยู่แล้วว่าเพลง ส่วนใหญ่หมอลำจะร้องเพลงอะไร
<laughs> แม่นครับ
นะเอาเพลงนี้เล่นเล่นได้แน่นอนอะไรประมาณนี้เออ
เล่นได้แน่นอนครับ
ก็นั่นแหละก็สร้างสีสันบนเวทีนะครับอืม
ใช่ ครับพ่อไหนเพิ่นเดียวหัว
เออ เมื่อวานนี้ไป ได้เจอกับองค์หญิงเนาะบนเวทีก็ไม่ได้คุยกันเนาะ
ใช่ครับ
ไปข้างล่างเวทีก็คุยกันแป๊บหนึ่งปะ
ได้คุยได้คุยกับน้องแป๊บหนึ่ง
รู้จักองค์หญิงมาก่อนปะ
โอ้กระตองหูจักอยู่แล้วครับพี่ออด
<laughs> เป็นไงพอได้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 ไปเข้าไปคุยซื้อขนมไปฝาก
<laughs> อ่ะก็
เห็นออกข่าวด้วยเนี่ย
น้องก็
<laughs> ออกข่าวด้วยไม่ใช่เหรอ
ไปแย่งซีน
เออซินเป็นไง
ก็ น้องก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งครับพี่ออด
อืม
ก็น้องก็แบบเป็นธรรมชาติดีเนาะในการแบบ พูดจาเว้าจังซี่นะกับแบบกับคนอีสานเฮาจังซี่ไหมครับคน
อืมอืม
ใกล้ๆกันบ้าน ใกล้ๆกันอันนั้นศรีสะเกษว่า
อืม อืมอืม
ผมก็อุบล
อืม
ก็ถือว่าแบบอีสานด้วยกัน
ก็ ไม่ใช่องค์อิงองค์อิงจริงๆก็คือเกิดที่อุบล
อ๋อ
โอ้เธออำเภออะไรไม่รู้แล้วก็มาอยู่กับแม่
ที่
ที่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
อืมกับแม่กับพ่อเอกที่ศรีสะเกษ
กับสำเนียงก็สิคล้ายๆกันบ่ได้แตกต่างกันแรงน้องก็น่ารักครับทุกคนก็
เออ ใช่ ใช่
น่ารักก็น้องเป็นเด็กเนาะก็เด็กเด็กน่ารักอะทุกคนน่าน่ารักน่าเอ็นดูนะครับ
อืม อืม อืมอันนี้จะกินก็กินเลยคลิปนี้ก็ถ่ายสบายๆ <laughs> อ่ะกินก่อนเลย พี่กำลังจะมาดูว่ามันมีอะไรที่จะทำอะไรได้บ้างไง ปึ๊บโอ้โห อันนี้มันเป็นของศิลปินเราใช่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ออด ผมก็ไม่รู้
เนาะ มาดู นี่นะครับเป็นสถานที่ที่แบบว่าให้แบบศิลปิน new gen นะฮะได้มาเรียนร้องเต้นเล่นรำนะฮะอยู่ที่นี่ก็จะมีกระจก ให้ดูตรงนี้ว้าวนี่เราอาจจะติดตามคลิปอาจจะได้ได้เห็นแล้วแหละนะครับเออ เออฟอสอะไรวะ เมื่อวานนี้ฟอนต์ลงหลายช่องมากเลยนะ ของสาวน้อยอ่ะ <coughs> เมื่อวานนี้ฟอนต์ลงหลายช่องมากเลยนะของสาวน้อยอ่ะ
หมายถึงว่าของช่อง
ช่องสาวน้อยลำไอของสาวน้อยลำเพลิน Official แล้วก็ช่องนามสกุลลำเพลิน Official อ่ะ
อ๋อ
หลายช่องมากเลยแล้วก็ตอนไลฟ์สดเนี่ยเขาบอกว่าบางคนเขาอาจจะไม่รู้จักฟอนต์นะเขาบอกให้รับเลยรับเลยรับเลยวะ
ครับ
เขาบอกอุ้ยเสียงดีมากหล่อมากเยอะแยะมากมายเลยอันนี้แอดแอดมินเพจสาวน้อยเล่าให้ฟังนะ
ขอบคุณ ครับ
ตอนที่ไลฟ์สดอ่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับเผื่อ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 แบบมาเห็นคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่าเป็นกำลังใจ
อืมแล้วก็เดี๋ยว อืม อืม
นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคำติชมคำแนะนำสำหรับ
อื มนั่นแหละ
เอ่อทุกๆคอมเมนต์นะครับเมื่อคืนเนาะ
ใช่ ใช่อ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อ search ให้ดูเนี่ยอ่ะเปิดมาจะ search ให้ดูเนี่ย คิดว่าฟอสสิทธิชัยมันจะขึ้นมาตุ้มเลยค่ะดูนะ เฟิร์เลยฟอสสิทธิชัย
ในเฟซใช่ไหมครับ
อ่า YouTube ปล่อยไก่ไม่นอกกูเนี่ยฟอสสิทธิชัยนะปึ๊บเห็นไหม
สิทธิชัยเหรอครับ
นั่นเห็นไหม เยอะป่ะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยพูดถึงนี่นะ
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมดูเขาพาดหัวข้อพาดอะไรกัน เห็นป่ะ ดูคนที่พาดหัวเราะอะไรกันคนดูจะเยอะเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกขึ้นเองอัตโนมัติ อันนี้ขึ้นน้อย มันจะมีประมาณสี่ห้าช่องที่ขึ้น
อืม
ฟอสสิทธิชัยนี่แหละครับ
อันนี้นี่พี่น้องก็คือแบบว่ากสมกับที่แบบว่าเพิ่นเป็นวงหมอลำโซเชียลนะครับ
อืม
คือค่อนข้างที่จะแบบ
ไปหลังเวทีรู้เลย
แมนครับไปไปหลังเวทีหูเลย
แต่ว่า แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกที่นะแต่ว่าที่แบบเมื่อวานนี้ไปอยู่ใกล้กรุงเทพเนาะสื่อก็เลยมาเยอะเนาะก็ฟอก็ได้เห็นการทำงานของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนอกจากจะร้องเล่นเต้นบนบนเวทีละหลังเวทีแบบพี่ออสเห็นไหมครับพี่ออสจะเอาคนนี้พี่ออสเอาคนนี้พี่ออสตามคนนี้ให้หน่อยพี่ออสเอาคนนี้ให้หน่อยคนนี้ให้หน่อยก็เลยอืมโอเคจัดให้นะครับโอเคเดี๋ยวค่อยพูดคุยกันต่อนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีนะครับแล้วก็ช่อง
กรุงเทพอ๋อครับ
สิทธิชัยไอ้ฟอส
เฮ้ย ป๊อตกิตตชัยครับ
เปลี่ยนชื่อเหรอ
เปลี่ยนชื่อแล้วครับ
เอาฟอสกิตตรัชชัยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ